อนุสัญญาออตตาวา อนุสัญญาออตตาวาหรือที่มีชื่อเต็มๆว่า อนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้ สะสม ผลิต ถ่ายโอนทุ่นระเบิดสังหารบุคคล และการทำลายทุ่นระเบิด เป็นอนุสัญญาที่เกิดขึ้นมาเพื่อยุติการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล โดยมีการลงนามเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม ปี 1997 ณ กรุงออตตาวา ประเทศแคนาดา และมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 มีนาคม ปีคริสตศักราช 1999 ข้อมูลระบุว่า ณ เดือนพฤศจิกายนปี 2024 มีรัฐร่วมเป็นภาคีในสนธิสัญญานี้กว่า 164 ประเทศ หรือคิดเป็นกว่า 80% ของประเทศทั่วโลก ซึ่งใน 164 ประเทศนี้มีประเทศไทยและกัมพูชารวมอยู่ด้วย โดยทั้งสองประเทศลงนามเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม ปีคริสตศักราช 1997 จากนั้นจึงมีการเข้าร่วมสัตยาบันและมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการในเวลาต่อมา นอกจากนี้ยังมีอีก 34 ประเทศที่ไม่ได้ร่วมลงนาม ซึ่งมีประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา จีน และรัสเซียเป็นต้น แต่ทั้งนี้อาจพูดได้ว่าสนธิสัญญานี้ได้เข้ามาสร้างบรรทัดฐานระหว่างประเทศเกี่ยวกับการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ส่งผลให้แม้บางประเทศจะไม่ได้ร่วมลงนาม แต่ก็มีท่าทีที่จะปฏิบัติตามสนธิสัญญาด้วยความสมัครใจ เช่น ทำลายคลังเก็บระเบิด หรือยุติการผลิตเป็นต้น ประเทศที่เข้าร่วมเป็นภาคีของอนุสัญญาออตตาวาจะต้องปฏิบัติตามแนวทางดังต่อไปนี้ ห้ามใช้ ผลิต พัฒนา ซื้อขาย ถ่ายโอน หรือเก็บรักษาทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ซึ่งคำจำกัดความของทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ภายในสนธิสัญญาฉบับนี้ก็คือ ทุ่นระเบิดที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ระเบิดขึ้นเมื่อมีคนเข้ามาอยู่ใกล้หรือสัมผัสมัน ซึ่งอาจส่งผลให้บุคคลได้รับบาดเจ็บ พิการ หรือเสียชีวิตได้ 2. ทำลายทุ่นระเบิดที่อยู่ในคลังภายในระยะเวลา 4 ปี 3. กวาดล้างพื้นที่ที่มีการฝังทุ่นระเบิดภายใน 10 ปี แต่หากไม่สามารถทำตามในระยะเวลาที่กำหนด สามารถขอขยายเวลาได้ 4. ให้ความร่วมมือและช่วยเหลือประเทศอื่นๆ อาทิการช่วยเหลือผู้ประสบภัย การช่วยเหลือด้านการเก็บกู้ทุ่นระเบิด และการสนับสนุนทางเทคนิคหรือเทคโนโลยีเป็นต้น และ 5. นอกจากนี้ประเทศภาคีจะต้องทำรายงานฉบับสมบูรณ์ต่อสหประชาชาติ โดยจะต้องระบุจำนวน ประเภท ตำแหน่งที่ตั้ง รวมถึงสถานะของทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่อยู่ในการครอบครอง อย่างไรก็ดี รัฐภาคีภายใต้อนุสัญญาออตตาวาได้ร่วมกันทำลายทุ่นระเบิดไปแล้วกว่า 50 ล้านลูก และมีหลายประเทศที่สามารถกวาดล้างพื้นที่ที่มีทุ่นระเบิดได้สำเร็จ และแม้ว่าอนุสัญญานี้ไม่ได้มีการจัดตั้งหน่วยงาน หรือบทลงโทษเกี่ยวกับการไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนด แต่การละเมิดข้อกำหนดอาจทำให้ประเทศนั้นเผชิญกับแรงกดดันจากประชาคมโลกได้ครับ คลิปนี้เท่านี้แหละครับ ได้ความรู้กันมากขึ้นไหมครับ ผมอยากให้ชาวไทยทุกคนได้รู้ถึงข้อมูลที่สำคัญเหล่านี้ เผื่อว่าในอนาคตประเทศไทยโดนกลั่นแกล้งหรืออะไรก็ตาม ประชาชนอย่างเราจะได้เอาตรงนี้มาใช้ได้ครับ อย่าลืมกดไลค์ติดตาม กระดิ่ง และแชร์ครับ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ